ลุงจะพาไปเที่ยว “เซี่ยงไฮ้”ครับ จะต้องกินดีอยู่ดีนอนดีประมาณนั้นครับ มาถึงเมืองโบราณอาหารก็ไม่น้อยฮะบะหมี่ปันโปซึ่งเป็นที่ขึ้นชื่อของเมืองนี้ครับ เสี่ยวหลงเปาหลากสี โชว์กายกรรมอีล่าเป็นโชว์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ “เซี่ยงไฮ้”ครับสตาร์บัค “เซี่ยงไฮ้”ร้านกาแฟที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียนะ
มากับลุงอ้วนดีที่สุดละทั้งอาหารเที่ยวสนุก
ถ้ามากันเองคงไม่ได้มาทาน
จะกินยังไงอะไร เดี๋ยวตามไปดูว่าทริป “เซี่ยงไฮ้”ทริปเนี้ยจะกินแบบไหนไปดูกันครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็มาพร้อมลุงจะพาไปเที่ยว “เซี่ยงไฮ้”ครับ ทริปเนี่ยเกิดขึ้นได้คือมีแฟนเพจมาบอกลุงว่าอยากไปเที่ยว “เซี่ยงไฮ้”ลุงไม่ใช่เป็นบริษัททัวร์เพราะฉะนั้นการจัดทัวร์เนี่ยลุงก็จะมี partner พวกกันที่เขามีบริษัทที่ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง เน้นว่าเฮ้ยถ้าจัดให้ลุงจะต้องกินดีอยู่ดีนอนดีประมาณนั้นครับ ก็เลยเป็นที่มาของการทำคลิปที่จะไป “เซี่ยงไฮ้”กันวันนี้นะฮะจะกินยังไงอะไร เดี๋ยวตามไปดูว่าทริป “เซี่ยงไฮ้”ทริปเนี่ยจะกินแบบไหนไปดูกันครับ โอเค ตอนนี้เราก็จากสนามบินมาเข้าตัวเมือง “เซี่ยงไฮ้” 1 ชั่วโมง เราก็จะไปกินมื้อแรกกันก่อนครับ เดี๋ยวเป็นอะไร เดี๋ยวเข้าไปดูกัน วันนี้ก็มื้อแรกก็ประเดิมด้วยเป็ดปักกิ่งในนคร “เซี่ยงไฮ้”ครับ ในเมืองจีนนะฮะร้านอาหารเขาก็จะเรียงอาหารกันประมาณนี้ทั้งหมดนะฮะอันนี้ก็เป็นซีฟู้ดแต่เมื่อตะกี้เราไม่ได้เน้นในเรื่องซีฟู้ดแต่ก็เป็นอาหารที่ว่าใช้ได้อีกมื้อหนึ่งครับ โอเคก็คืนนี้พักผ่อนนอนหลับคืนแรกของ “เซี่ยงไฮ้” คุณนายครับ วันที่2ของ “เซี่ยงไฮ้”ตอนนี้เราจะไปนอนกันที่หังโจวที่หังโจวเนี่ยเราจะมีทริปลงเรืออยู่2เมือง เมืองหนึ่งเราก็จะลงเรือในลักษณะตลาดเก่า เมืองหนึ่งที่เราไปก็จะเป็นล่องทะเลสาบประมาณแบบนั้น แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะเที่ยวกันยังไง อาหารจะกินยังไงในสไตล์ของลุง ที่แรกเราเข้ามาอันนี้ก็เป็นเมืองอูเจิ้นซึ่งใช้เวลาเดินทางมาก็
เป็นตำบลอู่เจิ้นนะ
แล้วก็เป็นแบบเป็นเมืองโบราณเขาจะเป็นตลาดน้ำเก่าแก่อายุก็เป็นพันปีนะ
พันปีเลยครับ
เป็นพันปีฮะและสภาพคือเขาจะเป็นเหมือนกับลงไปแล้วก็จะมีเรือถ่อวิ่งไปตามลำคลองเล็กๆตลาดน้ำโบราณเอาอย่างนั้นละกันใกล้ถึงแล้วครับตอนนี้
ครับ
จากคุณเอจากตอนนี้เราอยู่ที่
ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองอู่เจิ้นครับผมนะฮะแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้เราอยู่ในส่วนที่เป็นหมู่บ้านโบราณ
อู่เจิ้น
แล้วก็วันนี้นะฮะมีโอกาสได้พาคณะของทางคุณลุงอ้วนนะฮะมาล่องเรือกันนะฮะวันนี้อากาศดี1 2คือการที่ได้ล่องเรือเนี่ยถือว่าถ้ามาอู่เจิ้นแล้วไม่ได้ล่องเรือผมว่ามาไม่ถึง
แล้วเดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อครับ
เดี๋ยวเราจากอู่เจิ้นเราจะตีเข้าหังโจว
คืนนี้เราจะนอนกันที่
เราจะนอนที่หังโจวครับผมคืนนี้นะฮะหังโจวไปดูที่ความสวยงามเป็นยังไงหลังจากโควิดที่ผ่านมาเดี๋ยวเราไปชมกันครับ
หางโจว อันนี้ก็มาถึงเมืองโบราณอาหารก็ไม่น้อยฮะมาก็เป็นอาหารพื้นๆที่ขึ้นชื่อของเมืองนี้เขาครับก็มีทั้งขาหมูมีไก่เหมือน KFC มีต่างๆนานาก็ถือว่ารสชาติไม่เลวครับ ตอนนี้เราก็จะไปลงเรือเพื่อท่องทะเลสาบซีหูครับซึ่งอยู่ในเมืองหังโจวซีหูเนี่ยก็เป็นทะเลสาบที่แบบในเมืองใหญ่และรอบๆก็เป็นภูเขานะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลงเรือแล้วเราไปดูกันครับ พอเราขึ้นจากทะเลสาบ
นี่นะ แต่ว่าถนนโบราณที่นี่นะครับ
ซีหูนะเราก็จะไปเดินเมืองโบราณหรือถนนโบราณของเมืองเขาอ่ะ
ถึง พวกเขาซื้อขายพวกขนมพวกอะไรต่างๆนะแต่ว่าจริงๆนะถ้าเราไม่จำขับนะ
ก็อยู่ในเมืองหังโจวนี่แหละครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
มันแหล่งท่องเที่ยวของก็จะเหมือนกัน นะ
ก็เดินอยู่ตรงถนนคนเดินเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นตลาดโบราณเก่าชั่วโมงหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปทานอาหารกันครับซึ่งอาหารที่นี่เขาบอกว่าเป็นขึ้นชื่อของเขาก็จะมีเป็นหมูตงปอแล้วเดี๋ยวเราจะไปทานหมูตงปอกันครับ อันนี้ก็คือร้านอาหารที่เราทานกันในคืนวันนี้ คืนนี้เราก็จะนอนกันที่หังโจวนี่แหละครับ โรงแรมห้องใหญ่มากครับ คืนนี้สำหรับที่กวางโจว เช้าวันที่2ในหังโจวนะฮะ อากาศเย็นสบาย เช้านี้เราจะไปเดินกันที่ Outlet Mall แล้วก็จะไปดูริมแม่น้ำสายสำคัญสายหนึ่งเขาบอกว่าวิวสวย ลุงก็ยังไม่เคยเข้าไป เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก็จะไปที่แม่น้ำสายสำคัญของหังโจว ซึ่งบอกว่ากว้างแล้วก็เป็นจุดเช็คอินที่หนึ่งของเมืองหังโจวครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเดินดูเขาบอกว่าให้ลงไปถ่ายรูปแม่น้ำนี่สวยสวยยังไง เดี๋ยวเราไปดูครับ เมื่อนี้เราก็จะมาทาน บะหมี่ปันโปซึ่งเป็นที่ขึ้นชื่อของเมืองนี้ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันร้านนี้ครับ ก็เป็นบะหมี่นะ แล้วอันนี้ก็เป็นไข่กุ้ง แต่วันนี้เราสั่งรวมมาเป็นไข่กุ้งใส่ปูใส่ครบทั้งปูกุ้งนะ มื้อนี้เราก็จะมาทานบะหมี่ปูสไตล์ “เซี่ยงไฮ้” ซึ่งตอนนี้อยู่ร้านดังได้มิชลิน1ดาวนะฮะ อันนี้ทริปนี้เป็นอย่างนี้ อาหารเขาน่ากินมาก ความข้นของปู ความหอมของปู นี่กลิ่นโชยกันมาเลยครับ
ถ้ามากันเองคงไม่ได้มาทาน
โอเค ก็เดี๋ยวลุงขอทานก่อนครับนะ เข้ามาตัวเมือง “เซี่ยงไฮ้” เดี๋ยวเราจะมาทานข้าวกันบริเวณตึกของ “เซี่ยงไฮ้ทาวเวอร์” ซึ่งสูงเป็นอันดับ2ของโลก รองจากดูไบฮะ ตึกนั้นอยู่ตรงหน้าลุงตรงนี้เองครับ “เซี่ยงไฮ้ทาวเวอร์” ตึกที่สูงอันดับที่2ของโลก 128 ชั้นครับ ร้านที่ลุงจะมากินมื้อนี้ก็คือ Paradise Dynasty ครับ บอกเลยเขาเป็นอาหารที่โด่งดังในโลกของเสี่ยวหลงเปาหลากสี งั้นรสชาติของเขาจะดั้งเดิมเลย ไม่ว่าจะมีส่วนผสมของกระเทียมโสมโฟกา ทรัฟเฟิลดำ ชีส ไข่ปู แล้วก็เสฉวน นั่นแหละครับ คือรสชาติหลากสีหลากรสของ Paradise Dynasty ก็เป็นมื้อเย็นอีกมื้อหนึ่งที่เป็นอาหารดีประทับใจนะ แล้วก็กับข้าวทุกคนชมทั้งนั้น แต่เดี๋ยวเราจะไปดูโชว์ซึ่งเขาเรียกเป็นโชว์กายกรรมอีล่าเป็นโชว์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ “เซี่ยงไฮ้”ครับ
เดี๋ยวเราไปดูโชว์กายกรรมที่ถือว่าดังมากครับที่ “เซี่ยงไฮ้” นะครับผมชื่อว่ากายกรรมของคณะอีล่าฮะโอ้โห
โอเคเป็นไงครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันไปครับ
สุดยอด ใช่ครับ
คลิปนี้บอกเลยว่าอลังการจริงๆครับสำหรับโชว์ที่ลุงพามาเที่ยวนี่คือเป็นโชว์กายกรรมของอีล่าซึ่งเป็นโชว์กายกรรมระดับโลกที่จัดอยู่ที่ “เซี่ยงไฮ้” ในเซอร์คัสเวิลด์เท่านั้นครับโดยโชว์เนี่ยเป็นโชว์ประวัติศาสตร์ของจีนเลยตั้งแต่ยุคโบราณจนถึงยุคปัจจุบันเขาเรียกว่าเป็นกายกรรมที่สุดหวาดเสียวและก็อลังการแสงสีเสียงดนตรีและก็ชุดที่สวยงามที่สุดเรียกว่าเป็นโชว์ใหญ่ระดับโลกของ “เซี่ยงไฮ้” เลยครับซึ่งค่าเข้าชมก็ไม่เบาครับชมการแสดงทัวร์อีล่าจบเรียบร้อยก็เดี๋ยวเข้าไปพักโรงแรมอันนี้ก็เป็นคืนที่3ที่เราอยู่ในประเทศจีนแรกเรานอน “เซี่ยงไฮ้” คืนที่2นอนหังโจวแล้วนี่เราก็กลับมานอนคืนที่3ที่ “เซี่ยงไฮ้” เป็นโรงแรมเดิมครับ ก็วันนี้ก็เช้าวันที่4นะฮะใน นคร “เซี่ยงไฮ้” เช้าเนี่ยเราก็มีโปรแกรมง่ายๆคือจะไปพระหยกขาวเป็นพระหยกขาวที่เรียกว่าสายมูน่ะของคน “เซี่ยงไฮ้” เขาแล้วก็จะไปตึกต้นไม้พันต้นต้นไม้พันต้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันแต่เขาบอกว่าสวยมากครับเป็นตึกที่มีต้นไม้พันต้นก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก็วัดหยกขาวว่าเป็นอีกวัดหนึ่งสายหมู่ที่ว่าคนมาสักการะกันเยอะมากมาขอพรณที่วัดแห่งนี้ครับ เราก็จะมาเที่ยวตึกต้นไม้พันต้นนะเป็นไงเดี๋ยวอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยตอนนี้เราอยู่บริเวณนอกตึกนะฮะนี่ฮะ ตอนนี้ลุงก็บอกแล้วมาถึงตอนนี้คือเป็นตึกต้นไม้พันต้นซึ่งเขาพันต้นนี้หมายถึงว่าในตึกเนี่ยเขาจะปลูกต้นไม้เป็นพันพันพันต้นเลยแต่ตอนนี้เราอยู่ข้างล่างเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าว่ามันจะเป็นอย่างที่เขาพูดไหมครับไป คนไทย โอ้โหน่ะวันนี้ลุงเซลฟี่ตัวเองเจอน้องคนไทยมาที่นี่เลย ตอนนี้อยู่หน้า Starbucks “เซี่ยงไฮ้ครับ ที่เขาบอกว่าเป็นสาขาที่ใหญ่ที่สุดในโลก ตอนนี้เขาพามา Starbucks สาขา “เซี่ยงไฮ้ ซึ่งเขาเคยครองอันดับหนึ่งของโลกไปแล้วในความใหญ่ที่สุด แต่ตอนนี้รู้สึกก็จะโดนที่ซีแอตเทิลแซงหน้าไปแล้วครับ แต่ก็ถือว่าเป็น Starbucks สาขาที่อลังการที่สุดสาขาหนึ่งกับความเป็นเฉพาะตัวของ Starbucks เขาครับ ซึ่งพอเข้ามาใน Starbucks สาขานี้แล้วเราจะได้ดูจินตนาการโรงคั่วขนาดใหญ่ขั้นตอนการผลิตของ Starbucks เขาเรียกว่าได้เห็นกันจะๆตรงนี้เลยครับ เขาบอกว่า Starbucks “เซี่ยงไฮ้ เนี่ยเป็นร้านกาแฟที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียนะซึ่งทีแรกลงไปให้ข้อมูลว่าในโลกไม่ใช่คิดว่าเอเชีย ที่พอลุงเห็นแล้วสามารถพูดได้เพราะลุงไปที่ซีแอตเทิลมาแล้วซีแอตเทิลมันใหญ่จริงๆเป็น factory ใหญ่กว่าที่นี่หลายๆเท่า ที่นี่ถือว่าดีคนเยอะ แล้วก็กาแฟเนี่ยเมืองไทยไม่เคยกินนะของรสชาตินี้อร่อยครับ เราออกจากสตาร์บัคที่บอกว่าที่ใหญ่ที่สุดในเมืองจีนแล้วเราจะไปทานมื้อกลางวันกันต่อครับวันนี้ก็ชิวๆอยู่ในเมืองทั้งวันนะไม่ได้ไปไหน อันนี้ลงก็มาอยู่ตรงร้านอาหารที่ไก่แดงซึ่งเป็น signature ของร้านเขาฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าไก่แดงมันจะเป็นยังไงครับ เราทานข้าวเสร็จเราจะไปเดินกันตลาดเฉินหวังเนี่ยเป็นตลาดเก่า 100 ปี
โอเคเชิญครับ เดี๋ยวเราไปแล้วเขามีทั้งหมดมี8 ประตู
นะฮะ
เดี๋ยวเรานัดไว้อยู่ตรงหน้าประตูก็แล้วกันครับ
เพื่อไป เดินเล่นช้อปปิ้งเดินซื้อของซึ่งมันก็เป็นจุดไฮไลท์อีกที่หนึ่งของการมา “เซี่ยงไฮ้ นี่ครับเดี๋ยวเราไปดูครับ ตะกี้หลังจากเดินตลาดเก่าเราก็จะไปต่อกันที่หาดเจ้าพ่อ “เซี่ยงไฮ้” หรือหาดไวทานนะอันนี้ลุงก็เคยมาแล้วก็เป็นคือมันไม่ได้เป็นทรายหาดอย่างที่เรามโนภาพกันเขาจะเป็นคล้ายๆเป็นจุดท่าเรือสมัยก่อนแต่ตอนนี้ทันสมัยแล้วก็ตกแต่งสีสันสวยงามแล้วเดี๋ยวเราก็จะลอดอุโมงค์ข้ามไปอีกฝั่งเพื่อไปที่ตึกเขาเรียกตึกอะไรตึกขายหอไข่มุกของเขาแต่เราคงไม่ได้ขึ้นนะเพราะคนมันเยอะมากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปที่หาดเจ้าพ่อ “เซี่ยงไฮ้ กันก่อนครับ ด้านหลังลุงก็นู่นเลยครับข้ามไปทางฝั่งนู้นเลยซึ่งเดี๋ยวเราชมจากหาดบริเวณนี้เสร็จแล้วเราจะข้ามไปฝั่งนู้นทางอุโมงค์นะฮะ ครับมื้อค่ำวันนี้นะเราก็มาทานเป็น บุฟเฟ่ฮอตพอตกับบาร์บีคิวนะฮะอันนี้ จะบอกเลยว่าจุใจมากครับทั้งอาหารสดและก็อาหารเป็นก็มีนะฮะโน่นนี่ฮะ อันนี้ก็เป็นวัน ที่ 5 สินะของ “เซี่ยงไฮ้ ซึ่งเช้าเนี่ยเราเช็คเอาท์จากโรงแรมเราก็จะไปเที่ยวบางที่ 2-3 แห่งแล้วเราก็จะไปกลับกรุงเทพคืนนี้ครับเดี๋ยวก็พร้อมกันแล้วตอนนี้ ที่แรกของวันที่เราอยู่ “เซี่ยงไฮ้ วันที่ 5 นี่เราก็จะไปวัดอะไรนะฮะยี่อันซึ่งเขาบอกว่าวัดเนี่ยเป็นวัดไฮโซนะฮะแล้วก็ตึกราม ของวัดเนี่ย มีมูลค่าสูงในการสร้างพูดง่ายๆเป็นวัดไฮโซของ “เซี่ยงไฮ้ ครับ ซึ่งเขาบอกว่าทางวัดเนี่ยค่าเข้าก็ราคาสูงแล้วก็เป็นไม้ทั้งหลังมูลค่าในการสร้างวัดเนี่ยมหาศาลนะ ตอนนี้เราออกจากวัดมาเราจะไปที่ซินเทียนตี้ซินเทียนตี้นี่คือมันเป็นย่านโบราณนะแต่ก็ทำมาเป็นยุคใหม่ให้วัยรุ่นเดินซึ่งเราอาจจะได้ยินบ่อยๆว่าซินเทียนตี้เป็นชื่อร้านอาหารหรืออะไรในเมืองไทยตอนนี้เรามาที่นี่ “เซี่ยงไฮ้ ซินเทียนตี้เราก็จะมาทานร้านนี้นะก็ขึ้นชื่อคนเยอะอันนี้ถ้ามากับทัวร์เรียกว่าอึดอัดมากคนเยอะเยอะมากครับ นี่เลยครับ ครับตอนนี้เราก็ก่อนจะขึ้นเครื่องมาที่ถนน หนานจิงลู่มันเป็นถนนอะไร
คนเดิน
คนเดิน
มี ที่สำคัญคือเป็นแหล่งช้อปปิ้งของคนหนุ่มสาวของคนทั่วไปนักท่องเที่ยวต่างๆกันานาต้องมาที่นี่ครับ
เอาจริงนะพอมาเห็นภาพตรงนี้นึกออกเลยครั้งแรกตอนนั้นที่มา “เซี่ยงไฮ้เนี่ยผมพักอยู่โรงแรมตรงเนี้ยแล้วกลางคืนเนี่ยคนจะแน่นมากๆเลยอันนี้เดินไปตรงนี้ก็คือไปหาด เจ้าพ่อ “เซี่ยงไฮ้ ถูกไหม
ใช่
หาดทางนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับไปหาด
คนเดินจอแจมมากๆครับ อันนี้คือถนนหนาน จิงลู่เป็นศูนย์กลางของ “เซี่ยงไฮ้ เลยก็ว่าได้นะ ที่เที่ยวที่สุดท้ายที่เราแวะเดินคือหนานจิงลู่ซึ่งเป็นศูนย์กลางเดินของคน “เซี่ยงไฮ้ เขาเป็นจัตุรัสงั้นจากนี้เราไปสนามบินครับนี่เรามาดูสมาชิกทัวร์เรากันบ้างว่ามีใครกันมากับลุงบ้างคุณเอเจ้าของทัวร์นี่ครับโรแมนติกทัวร์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ก็หัวหน้าทัวร์แล้วครับคุณดินครับนี่ครับสมาชิกทัวร์เราก็นั่งกันอยู่เนี้ยผู้สูงวัยทั้งนั้นครับ ก็ happy กันกับทัวร์นี้นะฮะโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็เที่ยวกันสวัสดีครับ นี่ครับสมาชิกเรา สวัสดีสวัสดีครับ
สนุกมากค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ โอ้ย happy แล้วจะ
ครับ
มากับลุงอ้วนดีที่สุดละทั้งอาหารเที่ยวสนุก
สวัสดีครับ
ทุกมื้อเลยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเป็นไงตอนนี้เราก็จะไปสนามบิน ก็ลุงก็จบคลิปเพียงเท่านี้สำหรับทริป “เซี่ยงไฮ้ ทริปนี้นะ ก็ happy กันดิก็เดี๋ยวเจอกันที่ สนามบินแล้วกลับกรุงเทพเลยทริปนี้ก็แค่นี้ครับบ๊ายบายช่วยลุงกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เรากัน ถ้าใครอยากจะไปเที่ยวไหนบอกมาเราจะพาไปแต่ไม่ใช่อาชีพที่ลุงจัดนะฮะบอกไว้ก่อนอันนี้คือลูกเพจเขาอยากจะไปแล้วก็ทักมาไปนู่นไปนี่กันก็เป็นแบบนี้เที่ยวสไตล์นี้ครับ สวัสดีครับ